สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สายเปย์ซื้อทีวีให้ใหม่ อุ๊ยไม่ธรรมดา หนุ่มฮอตเปย์เบสท์ รักวนี หลังรู้ตงตง เอาทีวีคืน ทำหลายคนฮือฮาหนักมากกับประเด็นของเบสท์ รักวนี และตงตงกฤษกร ที่มีช็อตหนึ่งในคลิปแจ็คแฟนฉันทัวร์บ้านเบส และถามถึงโทรทัศน์ที่หายไปในห้องนอนว่าใครเอาไป ซึ่งสาวเบสบอกว่าช่างมันเถอะ ซึ่งเป็นโทรทัศน์ที่เคยบอกว่าตงตงเป็นคนซื้อให้ ล่าสุดคิวเทยูทูบเบอร์ชื่อดังได้เผยคลิปตามใจเบสคำสิงห์ที่โสดแล้ว1วันครับ ผ่านช่อง YouTube คิวเทโอป้ามีบางช่วงบางตอนพูดคุยเรื่องข้างต้น โดยสาวเบสแซวบอกว่า ซื้อทีวีให้หน่อยดี เมื่อเข้ามาถึงห้างคิวเทบอกว่า ไม่เบสจริงๆ ให้เลือกทีวี พูดจริงๆ เห็นบ่นต้องนานว่าทีวีหายเนี่ย จะได้ไม่บ่นไง ขี้เกียจฟังแล้ว นอกจากนี้คิวเทบอกว่าวันนั้นเบสพูดว่าเสียใจนิดนึง สงสารไม่ต้องโอนคืน ต่อไปนี้ก็มีละ เบสบอกต่อว่ามันซื้อให้จริงๆทุกคน เบสจะโอนเงินคืนก็ไม่เอา ต่อไปนี้ขอมีแฟนดีๆนะ ขอให้มีชีวิตที่ดี มีคนรัก มียอดวิวดีๆ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ